ตอนนี้นะครับผมก็ระบบหลักๆข้างในเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วพวกเงื่อนไขนะครับแล้วก็ไอ้พวกตุ๊กตาตัวเล็กๆๆอะไรพวกเนี้ย detail เล็กๆเนี่ยข้างในเสร็จหมดแล้วแล้วก็ไอ้พวกมดทั้งหลายแหล่เนี่ยเสร็จหมดแล้วแล้วก็เรื่องระดับเลเวลก็เสร็จหมดแล้ว แล้วก็เรื่องห้องผมมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ที่หลักๆเลยเนี่ยมีปัญหาเรื่องธีมพอเวลาเราเข้าไป modify เสร็จปุ๊บเพี้ยนผมทำพังไปต้อง
เพี้ยน
ผมทำคือ layout เพี้ยนเลย
อืม คือ
เพราะว่ามันเป็นระบบเว็บสำเร็จรูปไงแล้วพอเวลาเราไปปรับธีมปุ๊บแล้วเราไม่มีความเข้าใจปุ๊บเนี่ยแล้ว layout มันเสียแล้วกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้มัน undo ไม่ได้ undo ไม่ได้เสร็จแล้วก็ต้องถอดออกแล้วต้องลงใหม่
ก็เลยต้องใช้เวลา
ใช่ ผมทำพังไปตั้ง 2-3 รอบ
แต่เสร็จแน่นอนใช่ไหม
โอ้ย ครับผมทำอยู่ไม่ได้นิ่งนอนใจ ครับผม